สวัสดีครับ มื้อนี้ นายฮ้อยเเม่งพามาจับ งัวอยู่ทางหลังเหมียงเด้อครับเนี่ย นี่แหละครับทางผ่านเพิ่นขอเพิ่นผ่านเข้าไปได้อยู่ดอกครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวพูนติดอยู่ดูเขาพูนนะครับ ติดอยู่ทางลูกเขาพูนนะ เข้าไปทางหลังเจ้าของเพิ่นขออนุญาตนะครับเนี่ย ผ่านไปทางหลังเหมียงกันแล้วพวกงัวมาอยู่ทางหลังพุ่นอ้อมเขาทางพุ่นฝนมันตกครับเข้าบ่ได้ทางพุ่นนะ ทางรถมันไปยากทางพุ่นนะ เพิ่นก็เลย ให้เขามาทางหลังนี่ พาเลาะทางหลังมานี่แหละครับเนี่ย เดี๋ยวมาฮอดคอกงัวเพิ่นแล้ว นี่เจ้าของเพิ่นนะครับตัวสูงๆโยงๆนี่แหละครับเนี่ย สูงคักพ่อใหญ่เนี่ย นี่ครับตัวผู้ตัวนึงเนี่ยอยู่ดีๆกับเพิ่นว่าเป็นหยังบุเนี่ยไข่มันบวมข้างนึงว่าซั่น เบิ่งเลยบ่ทับงัวทับหยังก็เลยมาเบิ่งแล้วครับมันบวมไม่ดีครับพี่น้องจักมันเป็นหยัง เพิ่นสิ ว่าว่า รักษาไปเทื่อนึงแล้วว่าซั่น รักษาได้มันก็บ่ ได้ขังคอกไว้แยกให้มันย่างทุกมื้อมันก็ยังบ่หายง่ายดอกพี่น้องคันมันขังคอกไว้ก็ บ่จักกี่มื้อมันก็สิหายอยู่ดอกมั้งนี่เพิ่นก็ปล่อยเลี้ยงทุกมื้อ บ่มีเวลา แยกฝูง ออกแยกออกจากฝูงมันมาขังไว้ นี่แหละครับมีแต่เดินตรงนี้แหละครับเนี่ย คอกงัวบ่มีหลังคาบ่มีหยังดอกเนี่ย พู้นบ้านเพิ่นก็ห่างอยู่ประมาณจัก ห่างจากคอกงัวอยู่ประมาณจักสองโลสามโลอะไรอยู่มั้งครับเนี่ย ทางพุ่นทางมันเละครับเพิ่นก็เลยพาเขา ขอผ่านทางเพิ่นเข้ามานี่ เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่เลาะทางนี้ล่ะ กำลังคุยตกลงกับเพิ่นอยู่ครับนี่ แล้วก็สิมี ตะกออีกสองตัวนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยออกอยู่ครับเนี่ยมันดูดนมแม่ว่าซั่น มันสิได้เป็นทับเร็วๆ คุยกันแล้วก็ ไอ้ตัวผู้นี่ นายฮ้อยเเม่งบ่ได้เอามาให้เพิ่นตัวเนี่ยเพิ่นไปซื้อเองครับ นายฮ้อยเเม่งไปจับมาให้เพิ่นเองล่ะเพิ่นไปซื้อกัน ตามคอกได้มาบุเนี่ยแล้วก็ไปจับมาให้เพิ่น มาได้ลูก จากรุ่นหนึ่งแล้วล่ะครับบัดเนี้ย ก็เลยว่าเพิ่นสิปล่อยออกให้นายฮ้อยเเม่งหา งัวเฒ่าโบดมาให้เพิ่นเด้อบ่ซั่นก็แดงก็ได้ว่าซั่น กำลังคุยกับเพิ่นอยู่ ว่าสิตกราคาลงราคากันเท่าใด เนี่ยครับเนี่ย ตกคุยตกลงคุยราคากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดึงไม้ไกลนายฮ้อยเเม่งสิบอกได้ว่าจักแต้มจักคะแนนครับ ฝูงนี้หมอครับ อยู่ติดลูกเขาพอดีเลยข้างๆเขานี่แหละ ทั้งที่ มาเฮ็ด เฮ็ดเขาเฮ็ดของบ่ได้กินหรอกครับเนี่ยเพราะมันเป็นก้อนหินหลาย มีหินมีหยังพร้อมไถก็ไถยาก เพิ่นก็เลยปล่อยไว้ เลี้ยงงัว เลาะขึ้นเลาะตีนของเล่นเขาได้อยู่ดอกกันทางหันนะครับ ควงเขาแล้วครับตัวนึงอะ พอมันเคยเป็นเสียกไปแล้วครับตัวเนี้ยเคยจับอยู่ ค่อยๆดึงมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆดึงไปครับพี่น้องเนี่ย สุดเก่ามันเป็นงัวแดงนะครับสุดนี่ลูกบะมันแดงพองัวตัวนั้นมันเฒ่าแล้ว นายฮ้อยเเม่งเป็นคนมาจับไปเองแหละแล้วเพิ่นก็ซื้อตัวนี้เขามา มีลูกบะมันแดงติดหลายตัวครับพี่น้องเนี่ย แดงๆสวยๆนางๆซุ่มๆหั่นน่ะเพิ่นย้านมันทับซุมนางเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เลยหาพ่องัวบ่ได้เพิ่นไปหาเองเพิ่นก็เลยเอา ไอ้ลูกบะมันลูกผสมตัวนี้เนี่ย พ่อขาวได้มาทับไปซ้ำซาก่อนว่าซั่น พอได้หาพ่องัวใหม่ ตัวผู้ใหญ่นี่ก็ยังบ่ได้ สิเอาตังค์ให้เพิ่นอยู่ครับตัวผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นว่ายังบ่เอาเอาไว้ถ้าไปซื้อพ่องัวมาให้เพิ่นว่าซั่น ซื้องัวมาให้เพิ่นแล้วก็ ค่อยมาหักตังค์กันจั่งใดค่อยว่ากันว่าซั่น เจ้าของเพิ่นใจดีครับไว้ใจนายฮ้อยเเม่งฝูงเนี่ย แต่นายฮ้อยเเม่งก็บ่ยากดอกโทรมาปึ๊บสิเอามื้อใดก็ มื้อหั้นก็เอาให้ไปโลดบ่บ่ยาก ดอกครับเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้บ่เคยบิดพลิ้วผู้ใดดอก สิเอาตังค์ให้เพิ่นเพิ่นก็บอกว่า เอาไว้ซั่นล่ะ เอามาอยู่กับมือเดี๋ยวก็สิใช้หมดอีกว่าซั่น เดี๋ยวเอาพ่องัวมาลงก็สิได้ขายงัวพวกนี้ออกอีกว่าซั่นเอาไว้เอาไว้กับนายฮ้อยเเม่งนั่นล่ะ นี่ครับแล้ว บ่ต้องดึงมันเข้ามายากครับถอยรถเข้ามาหามันก็ได้ดอก ใส่ กลางๆครับบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกเนี่ยมันก็ยังอายุน้อยอยู่ เพิ่นว่ามันอยากสิเตี้ยๆแหน่เพิ่นก็เลยปล่อยออกว่าซั่น ต้องรอจังหวะมันจักหน่อยครับเนี่ย สิไป ดึงมันก็โหกหากขึ้นบ่ได้ดอกใจเย็นๆเอา เดี๋ยวมันก็ก้าวขึ้นเองแหละ ค่อยๆไล่มัน งัวใหญ่ก็ต้องจั่งซี้แหละครับเนี่ยพี่น้อง คันไปฟ้าวดึงอิหยังคันมันคันมันดิ้นมาคันมัน แฮงหลายก็ เอาบ่อยู่อีกครับเนี่ย อืมปล่อยให้มันค่อยๆก็ก้าวขึ้นจั่งซี้แหละต้องต้องหาจังหวะรอจังหวะครับพี่น้อง อืมขึ้นมาแล้วมันก็บ่โกงนะครับมายืนแล้วครับพี่น้องตอนนี้ คุณเด้อสำมูซุมงัวแดงๆพอเก่ามันงามงามครับเนี่ย นายฮ้อยเเม่งก็บอกแล้วว่าบ่ให้เอามารอจักหน่อยเนี่ยนะ รอบ่ได้ว่าซั่น ซุมเก่ามันงามจังอย่างนี้ไหมครับนะลูกแดงๆอะนะ เนี่ยซุมสุดเนี่ย แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังไว้ดอกครับสุดเนี่ย บ่ได้จดบ่ได้หยังดอกเลี้ยงตามธรรมชาติครับ ราคาก็เบาๆครับพี่น้องเนี่ย ตัวนี้ บ่จักกี่แต้มบ่จักกี่คะแนนหรอกครับเนี่ย แค่ ยี่สิบคะแนนน้อยๆครับเนี่ย ตีเป็นเนี่ยไปโลด เพิ่นว่า ก็ต้องตีเป็นเนี่ยไปแหล้วครับเพราะว่ามัน ไข่มันบวมข้างหนึ่ง กำลังไล่ของอีกอยู่สุดหนึ่งนะครับเนี่ยได้ลูกมันนะเนี่ยครับตัวผู้ซุ้มแดงๆที่มันแล่นอยู่รอนี่แหละ เอาไว้กระดูดนมแม่มันว่าซั่นเพิ่นว่า แม่มันสิได้อ้วนเร็วๆดูดนมแม่แล้วก็โซมครับ สมัยตะกี้ฝูงนี้ก็ บ่แม่นน้อยๆตัวนะครับพี่น้องเนี่ย ฝูงนี้เพิ่นร้อยกว่าตัวครับฝูงเดียวของเพิ่นเนี่ย ก็จากการที่ว่าที่มันคับแคบลงคนก็เลี้ยงบ่ไหวพร้อมเพิ่นก็เลย ขายไปตอนนี้ก็ยังเหลือหลายอยู่ครับเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ สี่สิบห้าสิบตัวอยู่ดอก แต่ก่อนนี่ที่มันว่างเปล่าหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวจับ ตัวนี้ได้ในห้อยแมงที่บอกว่าตักตักแต้มจากคะแนนครับไอ้ กำลังเอาตัวผู้น้อยขึ้นมาอยู่ครับเนี่ย นมสมนมเปรี้ยวเขาเขาห้องครับเนี่ย มีคนก็ถามว่า เห็นแต่ว่าทาง เพิ่นมาซื้องัวทาง อยุธอยุธยามาเอางัวไป หลายตัวมันก็บ่ได้ขึ้นดอกครับพี่น้องขึ้นอยู่แต่บ่ได้ขยับขึ้นหลายปานนั้นดอก ขึ้น มาตัวละ โอ้ย ตัวละนิดตัวละน้อยนะครับพี่น้องบ่ได้ขึ้นหลายปานนั้นดอก งัวทุกมื้อนี้ เบิ่งจากในบ้านเฮานี่ทั้งหมดนี่ ทั่วประเทศนี่เพิ่นว่ามีอยู่ประมาณจักเก้าล้านว่าซั่น สมัยงัวขึ้นเพิ่นว่ามีอยู่แค่สี่ สี่ล้านกว่าห้าล้านหนึ่ง เพิ่นคุยกันมาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง บัดทีนี้งัวมันก็หลายโพดบัดนี้ คนเลี้ยง จากช่วงโควงโควิดอิหยังเพิ่นมามาเลี้ยงช่วงหั้นเพิ่นมากับเอามาเลี้ยงไว้มันก็ท้องมาอิหยังเนี่ยเพิ่นก็บ่ยอมขายบัดนี้ งัวมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ว มันหลายคักก็บ่มีคนซื้อเข้าไปเลี้ยงครับพี่น้องมีแต่คนขายออกตอนนี้ ราคาก็อยู่ ขึ้นมาจักน้อยๆครับบ่ได้ขึ้นมาหลายโพดเหลืออิหยังดอก เนี่ยช่วงเข้าพรรษาช่วงหยังนี่ก็ เริ่มอืดอีกแล้วครับพี่น้องเนี่ย เริ่มสีตันๆอืดๆจักหน่อยอีกแล้ว เลี้ยงงัว เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้ครับพี่น้องเนี่ยคันว่ามีพื้นที่เนี่ยครับพี่น้องมันบ่แล้งเป็น ถึงว่าจะถูกได้คันมีต้นทุนเก่ามีฝูงงัวเก่ามีหยังขึ้นมาคันซื้อซื้อเป็นซื้อเป็นเนื้อไปจั่งซั้นนะครับเอาไปเลี้ยงไว้ก็ เวลาขายก็ตีเนื้อหรือสวยจักหน่อยก็ ขายได้สวยจักหน่อยก็คนเลี้ยงก็ดีจักหน่อยครับคันคันแม่นซื้อเป็นซื้อเป็นเนื้อไปอะ บ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้อง มีที่เลี้ยงมีหยังจั่งพ่อใหญ่จั่งที่เพิ่นเลี้ยงเนี่ย มีที่ว่างเปล่าปล่อยจั่งซี้ใช้แต่คนเลี้ยงเอา มื้อใดอันนั้นก็ล้อมลวดแหน่ทิ้งเฟียงแหน่แล้วก็เลี้ยงเลาะไปเลาะมาจั่งซี้ใช้คนงานแค่คนเดียวครับใช้คนเลี้ยงคนเดียวจั่งซั้นนะ เดี๋ยวมันก็ได้เองต้องเลี้ยงใจเย็นๆครับอย่าไปใจร้อนเลี้ยงงัวเนี่ย คันไปเลี้ยง ซื้อมาแล้วคันไปเลี้ยงเอาไปนั่งเบิ่งเฝ้าแล้วก็ได้เดือนหนึ่ง โอ้ยสิได้กำไรจักบาทแล้วน้อ สิได้เท่านั้นเท่านี้แล้วบ่ต้องเลี้ยงดอกครับพี่น้องจั่งซั้นนะ คันไปคิดจั่งซั้นน่ะต้องปล่อยลืมๆครับไปเรื่อยๆ คันไปเฝ้าคิดว่า สิเอาจัก เอากำไรเท่านั้นเท่านี้ฮอดสองสามเดือนแล้วสิได้บ่ส่ำนั้นส่ำนี้อะครับคันไปคิดจั่งซั้นน่ะ ทุกข์ทุกข์ยากครับงั้นเลี้ยงเลี้ยงจั่งซั้นเลี้ยงยากจั่งซั้นนะต้องปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับพี่น้อง จั่งใดมันก็ใหญ่หาเงินคันมันฟ้าวจั่งซั้นก็ต้อง ก็ต้องค้าขายครับคันฟ้าวหากำไรจั่งซั้นนะ เบิ่งงัวให้ออกครับ ก็ต้องค้าขายเลยเป็นนายฮ้อยเป็นหยังไปโลดครับพี่น้องจั่งซั้นนะได้อยู่ คันสิหากำไรเร็วๆว่า พอได้ค่าหยังกินนะคันผู้ใด เบิ่งงัวเป็นผู้ใดซื้อได้หลายโตก็ ซื้อง่ายขายคล่องก็พอได้กินอยู่ดอกครับนะ คันสิว่าสิซื้อมาเลี้ยง ด้ามจักเดือนสองเดือนนี่ สิหากำลีกำไรก็สิยากอยู่ดอกพี่น้อง จั่งนายฮ้อยแม่งจับไปจั่งซี้นายฮ้อยก็ต้องไปนายฮ้อยแม่งก็บวกไปจักหน่อยหนึ่ง มันก็เพิ่มขึ้นไปจากราคาหน้าคอกเพิ่น มาที่นี่ คันแม่นอยู่บ้านอยู่ไกลนี่ก็ค่าขนส่งค่าคนอย่างนี้ครับเนี่ยโดดลงรถแต่ผมว่า ก้าวขึ้นรถโดดลงรถนี่ก็ มีอย่างเดียวครับอยู่อยู่ทุนกับ อยู่ทุนก็จะขาดทุนนั่นแหละคันเอาลงไปคันจะขายเร็วๆอะต้องไปเลี้ยงให้มันลืมๆให้มันใหญ่ๆจักหน่อยครับ คันเป็นงัว ช่วงที่ว่าราคามันขยับจั่งซั้นน่ะมีแต่คนหาเลี้ยงไงเฮ็ดจั่งใดก็ได้กำไรครับพี่น้องช่วงนั้นน่ะ ต้องเลี้ยงใจเย็นๆแล้วก็จะไปลงทุนหลายครับพี่น้องบ่แม่นลงทุนกับงัวเด้อลงทุนกับกับคอก กับบ่เลี้ยงกับคอกจั่งซั้นนะครับนะ เสียค่าคอกแหน่อิหยังแหน่บางบางเจ้าก็ลงทุนหลายบ่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นซุมเพิ่นมีตังก็ได้ครับเนี่ยเฮ็ดง่ายๆจั่งเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ครับเนี่ย พอให้มันหลบแดดหลบฝนก็พอแล้ว ได้สิไปเตรียมคอกเตรียมรางอาหาร โรงพักโรงพิงอิหยัง เคียงตัดหญ้าเคียงซอบหญ้าจั่งซั้นนะครับนะคันแม่นฟาร์มใหญ่เพิ่นก็บ่ว่าดอกครับเพิ่นมีที่พื้นที่หลายจั่งซั้นนะคันแม่นงัวเพิ่นพื้นบ้านเราจั่งซี้ บ่ต้องไปยากหลายปานนั้นดอกครับให้มันย่างไปหาหญ้า เราไปหาหญ้ามาให้มันกินนี่โอ้โหปานใดมันสิทัน พี่น้องคิดเอาหั้นล่ะ คันมีที่เจ้าของเองก็ดีที่เช่าเพิ่นก็คันบ่แพงก็ใช้ได้อยู่ครับพอพอได้เช่าให้มันกินได้อยู่จั่งซั้นนะ นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย ตัวนี้ เจ็ดคะแนนนะครับพี่น้องเจ็ดแต้มตัวเนี้ยกำลังดึงขึ้นรถอยู่เนี่ย เบิ่งเอาครับขึ้นบ่ขึ้นก็ได้ สูงประมาณเมตรเมตรบวกครับเนี่ย เมตรขึ้นครับประมาณเมตรสิบที่ได้อยู่ดอก ขาดก็ขาดหน่อยครับเมตรสิบเนี่ย กำลังนมสม เอาไปเลี้ยง คันช่วงยานมใหม่ๆที่มันก็สิยุบบักน้อยนะครับคันหญ้ามันบ่หลายอะ คันหญ้ามันหลายคันเลี้ยงดีๆก็ มันก็บ่ยุบหลายปานใดดอก อืม ตัวหนึ่งขึ้นรถไปแล้วเด้อเทิงพุ่นนะครับตัวหันนะ ตัวพุ่น หกคะแนนครับพี่น้องอะนะ ตัวขึ้นไปนะ ตัวนี้อยากขี้โกงจักหน่อยเนี่ย บักสีเหลืองๆหกคะแนนหกแต้มครับ บักนี่ กำลังขึ้นนี่ เจ็ดคะแนนครับเนี่ยกำลังขึ้นอยากตีโกงๆจักหน่อยเนี่ย ตัวผู้ตีเป็นเนี่ยไปนะครับบักไอ้ ขาวทั้งรถเถอะนะ ยี่สิบสามคะแนนครับพี่น้อง ราคาตั้งไว้ว่าเพิ่นที่มาให้ปานใดหลายปานใดก็ ยังบ่ฮู้นำเพิ่นดอกซุมว่า ซุมสายเนี่ยสายหยังก็ได้ครับ ตาเอาเอาตากะเอาครับพี่น้องบ่ได้เอาตาสั่งสั่งเอา ตาไผตามันล่ะเพิ่นสิกะหลายปานใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก ก็ต้องไปคุยกันเอาว่า ไปบวกกันเอา บ่ขาดทุนนายฮ้อยเเม่งก็ ปล่อยไปแล้วครับบ่เอาไว้ดอก เดี๋ยวก็ซื้อตัวใหม่มาอีก ใช้เวลาหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ กว่าจะขึ้นแล้วคันงัวมันดื้อๆจั่งซี้ก็ขึ้นยากอยู่ เดี๋ยวให้มันตั้งมาตรงๆครับพี่น้องนะ เขาเอิ้นว่ามันย่างขาบ่ยอมย่างขึ้นจั่งซี้ เดี๋ยวก็ขึ้นครับพี่น้องเลาะไปเลาะมาสิ แม่มันนะครับมาดมอยู่หั่นน่ะ มันหวงลูกมัน มันยังบ่ละนมทิ้งนมแม่มันก็ใหญ่เติบอยู่หั่นน่ะแม่มันสีออก ขาวๆโบดๆนะครับนะ อืมดึงยาวเลยครับพี่น้องอยู่ไว้ดอก คนดึงแข็งแรงตัวเท่านี้บ่พอนั่นดอกขึ้นอยู่ เดี๋ยวเคาะหัวแม่นไปเรื่อย ผู้ใดมีทุน เหลือหลายๆหนานี่ก็เก็บไปเลี้ยงครับพี่น้องช่วงราคามันเบาๆเนี่ย ให้ก็เลี้ยงสิยาวๆเลี้ยงใจเย็นๆครับ อย่าไปใส่ใจมันหลาย คันมันไปตัดหญ้าตัดหยังไม่ให้มันกินนี่มันเหนื่อยขึ้นมามันสิท้อครับพี่น้อง คันมีฝูงก็ไปไล่ไปเลี้ยงปล่อยลวดปล่อยหยังปล่อยลวดปล่อยหยังแน่ก็ สิสบายดอกคันมื้อใดเหนื่อยขึ้นมามื้อใดหงุดหงิดขึ้นมาก็สิ อยากสิขายอีก ตัดหญ้าทุกมื้อทุกมื้อมันก็เหนื่อยอยู่ครับพี่น้อง มันย่างได้ก็ให้มันย่างไปหาหญ้า มีบ่เลี้ยงบ่หยังก็ตอกลวดไว้ก็ปล่อยค่อยๆนั่งเบิ่งไปเรื่อยๆจังซั่นนะครับได้อยู่ อย่าไปลงทุนหลายพร้อมครับพี่น้อง อันไหนที่ว่า ใส่ ได้ใส่งบหน่อยๆมันมีไม้พุงไม้ไผ่คอกลุงคอกเหล็กก็ตัดมาแอ้มครับ พวกนี้มันเป็นงัวแข็งแรงครับงัวไทยบ้านเฮาเนี่ย ลูกเพิ่นพานเนี่ยมันบ่ได้เจ็บป่วยง่ายปานนั้นดอก จังคอกนี้เพิ่นก็ บ่มีฮอดหลังคาครับเพิ่นก็ ยามเช้ามามันบ่ได้ตากแดดเพิ่นก็ไปนอนตามร่มไม้ร่มหยังพุ่นล่ะ ยามแลงมาก็ กินน้ำแล้วก็เข้าคอกคอกใน น้ำในคอกก็บ่มีดอกพี่น้องเนี่ย ลงทุนหน่อยครับจังซี้มันก็บ่ได้ไข้เจ็บได้ป่วยปานใดล่ะ นานๆก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับก็สิมีเจ็บไข้ได้ป่วยแหน่ อืมขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย ยัดกันไปเลยเอาเดี๋ยวมันยืนขึ้นมันก็หล้มดอกพี่น้องใส่ได้อีกเป็นตัวหนึ่งไปละ สองตัวไปแล้วกันยัดขึ้นไปก็ได้ เห็นว่างัวไปจากกี่ตัวนายฮ้อยเเม่งก็เอารถมาคันเดียวมื้อนี้ก็ได้ ผู้ใดมีทุนหลายๆก็ลองซื้อรถพี่น้อง ซื้อตอนนี้บ่ขาดทุนหรอกครับเลี้ยงยาวๆจักหน่อยเดี๋ยวมันก็ขึ้นจนได้ละ เนี่ยมันลงคอกแล้วครับเนี่ย ฮอดบ้านก็มืดพอดีครับพี่น้องห่างบ้านนายฮ้อยเเม่งก็ประมาณจักสิบกว่าโลนะมั้ง สี่โตครับพี่น้องลงคอกไปแล้ว ครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ คลิปต่อไปนายฮ้อยเเม่งเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งครับงัวอิหยังก็ค่อยว่ากันครับผมครับสวัสดีครับ